เรื่องผิวสองชั้นในพระสมเด็จแท้นะครับ มาดูพระคุณพจน์เห็นไหมฮะ จะมีขอบนอกอยู่นะครับ อันนี้ขอบนอกชันขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะพระจะมีสองชั้น พระแท้จะเป็นแบบนี้ทุกองค์ ไม่ว่ากรุไหนนะครับ เนี่ยเป็นพระแท้เลย เห็นไหมรอยแตกเห็นไหมฮะจะมีเศษที่มันต่อไม่ได้อยู่ เนี่ยมาดูผ้าผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมฮะมีผิวสองชั้น เนี่ย ตัวอย่างของพระที่เขายังทำไม่เสร็จกับพระที่ทำเสร็จแล้วจะมีการขูดผิว เห็นไหมฮะที่ท่านเห็นกันอยู่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผิวสองชั้น ถ้าเราส่องดูตะแคงข้างดูเราจะเห็นนะ เนี่ยรอยแตกก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ มีชั้นนอกชั้นใน สองชั้น อันเนี้ยผ้าผมที่แตกนะก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนกันเลยนะฮะ พอแตกแล้วมันจะเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันต่อไม่ได้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้สองชั้นแบบนี้ ทุกองค์ นะฮะ พระเก้เขาจะไม่ทำแบบนี้ พระเก้เขากดทีเดียวแล้วเขาก็ ผึ่งให้แห้งแล้วก็มาขาย นะครับ พระชุดนี้ก็เป็นอยู่ในชุดของ โพเจ็ดใบ ส่วนอันนี้ก็เป็นปูนสอ เป็นพระยุคแรกๆ ปูนสอคือปูนฉาบนะฮะ อันนี้ว่าระฆังเลย โพเจ็ดสร้างสองสามแปดหก ตอนเป็นพระราชปัญญพรนะฮะ แล้วก็นำมาแจกอีกครั้ง ตอนที่ท่านเป็นสมเด็จ ปีสองสี่ศูนย์เจ็ดก็คือรุ่นนี้ครับ นะฮะเขาก็เรียกผิวผงเกสร แต่ผิวยังไงก็มีหลายสี มีหลายวิธีทำ โดยรวมผ้าก็จะออกมาแบบนี้ ผ้าแท้จะเป็นแบบนี้ ถึงยุคเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ผ้าหีบนะครับ ผิวมันก็จะสวยหน่อย เป็นแบบนี้เลย ฮะ ลงน้ำอ้อยเคี่ยวมันก็จะเหลืองๆ เหลืองแห้งติดอยู่ ขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้ หลังก็แบบนี้